ถ้าว่างแล้วติ๊ก
ยังไม่ค่อยยัง
อ๋อ เขาไม่ได้สอนใครง่ายๆนะ
ถ้าเงินไม่มากพอนะฮะ
จ้ะให้เขา40,000เขายังไม่เอาเลย
ขอกำลังใจเชียร์น้องสตังค์
อ๋อลูกฉันอ่านดังๆเลย
อ๋อขออีกทีนึงนะครับขอกำลังใจเชียร์น้องสตางค์ลูกแม่ตุ๊กตา YouTube กับข้าวกับตาผู้เข้าร่วมแข่งขันในรายการ
ในการ
Master Chef
มาสเตอร์เชฟ
ลูกแม่แพ้บ่ได้
ใช่ลูกคอยสิแพ้บ่ได้วันนี้แม่มาแบบญี่ปุ่น
แบบญี่ปุ่นฮะกับข้าวกับตาก็จะมาใน EP พิเศษที่มีแขกรับเชิญที่หน้าตาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีความสามารถสูงนะครับมากกว่าเจ้าของรายการนะครับนั่นคือเชฟบาสเองนะครับผม
เอาอะไรมาพูด เหรอ เอาอะไรมาพูดลูกโอ้ย
เดี๋ยววันนี้ทำอะไรดีได้ข่าวว่าไปญี่ปุ่นมา
ทำอะไร ใช่ไปญี่ปุ่นแม่ได้ผ้ามาผืนหนึ่งเสื้อมันก็เหมือนจะญี่ปุ่นนะแต่ไม่รู้ว่ามันปุ่นๆปี้ๆยังไงก็ไม่รู้แม่ไปเห็นเมนูหนึ่งโอ้อยากกินมากแล้วชอบกินมากเลยเขาเรียกอะไรนะกุ้งเหมือนกุ้งชุบแป้งทอดบ้านเราอะ
กุ้งชุบแป้งทอดไง
ที่มันฟูๆหน่อยมันทันสมัยหน่อยที่เราไปนั่งร้านอาหารญี่ปุ่นหรูๆแล้วเขาต้องสั่งกันอะ
กุ้งเทมปุระ
เออ
กุ้งเทมปุระ
เทมปุระฉันอยากกินมากแต่ฉันทำไม่เป็นฉันจะมาทำให้ลูกฉันดูแล้วก็ทำให้ลูกฉันกินมีอะไรมั่งบาสบอกแม่หน่อย
โอเค เดี๋ยวนะครับอันดับแรกต้องเข้าใจถึงวัตถุดิบก่อนเนาะกุ้งเทมปุระจริงๆแล้วสูตรตัวแป้งง่ายมากเดี๋ยวเราผสมแป้งสดๆให้ดูนะครับแป้งนะครับมี5อย่างด้วยกันง่ายๆเลย
ง่ายแล้วเหรอ5 อย่างเนี่ย
5อย่างง่ายนะอันดับแรกคือแป้งสาลีชนิดเบานะครับแป้งสาลีจะมีหลายแบบแม่เข้าใจใช่ไหมแป้งสาลี แป้ <laughs> งสาลีเนี่ยมันมีหลายแบบ
ที่อาจารย์เนี่ยประสงค์ไหม
อเนกประสงค์แบบหนึ่งแบบเบาอีกแบบหนึ่งแล้วก็แบบที่แบบหนักก็คือทำขนมปังอีกแบบหนึ่งนะครับเราใช้แบบเบานะ
กลับญี่ปุ่นก่อนนะ กลับญี่ปุ่นก่อนนะใช้แบบเบา
แบบเบานะครับหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็อีก
แล้วไปบอกเขาว่าไง
ซื้อแป้งสาลีแบบเบาอีกอย่างหนึ่งคือแป้งข้าวโพดแป้งข้าวโพดนี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มาทำให้ตัวแป้งเนี่ยมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแล้วก็มีเกลือเนี่ยจะใช้แบบนิดเดียวเองนะแม่โอเคแล้วก็จะมีนะครับสีสันที่ทำให้ตัวเทมปุระเนี่ยมีความเหลืองและสวยงามนั่นก็คือไข่ไก่เราใช้เฉพาะไข่แดงนะครับแล้วก็น้ำเปล่า5อย่างนะแล้วก็มีกุ้งใช่ไหมวันนี้ใช้เป็นกุ้งขาวนะฮะถ้าแม่ไปกินเนี่ยเราก็เจอแบบเขาเรียกว่ากุ้งตัวเล็กๆบางๆใช่ไหม
โอเค ไม่ได้ที่นี่ต้องใหญ่ใหญ่
น้องใหญ่ <laughs> นะครับอาแกะด้วยนะครับ
โอ้ ตาย เสียดายหัวเอาไปทำอะไรเปล่าเนี่ย
เอาไปแกงอะไรต้มยำแม่ก็เอาเก็บไปนะครับแต่ไม่ใช้
แต่เด็กที่ร้านตัดหัวนี่แม่ทิ้งนะแม่เอาตายเลย
นะ
ทำไงปอกหมดเลยเหรอ
ปอกเปลือกนะครับทิ้งหางไว้ ระหว่างที่แม่แกะกุ้งนะครับผมก็จะมาทำตัวแป้งเดี๋ยวผมจะต้องแยกไข่แดงนะ
ถ้าบ้านฉันก็แค่ชุบแป้งทอดเท่านั้นละโอ้อร่อยเลิศแต่ฉันอยากกินมากเลยฉันทำไม่เป็นวันนี้เราต้องให้บาสจัดให้เอาเฉพาะไข่แดงไข่ขาวไปทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะนี้ได้ เฉพาะไข่แดง ไข่ขาวแม่ก็เก็บไปทำอะไรก็ได้ฮะเอาพอกหน้านะฮะ
เอาไปพอกหน้า เนี่ยทุกวันนี้ที่หน้านวลน่ะแม่บอกเคล็ดลับให้นะไข่ขาวนี่ดีจริงๆนะก่อนนอนนะแล้วก็เอาน้ำมันพืชไปหน่อยนะ พอกไข่ขาวอันนี้พูดเรื่องจริงเช้ามานะมึงเอ้ยมดขึ้นเต็มอ่ะ
นะครับก็ไข่แดงนะครับเราตีให้ตัวไข่แดงเนี่ยแตกออกจากเยื่อของมันก่อนเนาะจากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปนะฮะ
Okay.
ไข่แดงตีให้ด้าน
โอเคประมาณ
เกลือก็ใส่นิดหน่อยเนาะ
เกลือนิดเดียวเกลือนิดเดียวอย่าใส่เยอะนะครับเค็มนะครับระวังนะ
ลีลา
ไข่แดงฟองนึงเนี่ย น้ำก็ใส่ลงไป
เท่าไหร่อ่ะ
น้ำเนี่ยใส่850กรัม
อันนี้ทำส่วนไหนนะส่วนแป้ง
แป้งครับแป้งเทมปุระนะครับ
850 กรัม
850กรัมนะครับไข่แดง1ฟองเกลือประมาณ1กรัมเท่านั้นเองนะฮะ
กำมือหนึ่งเหรอ
<laughs> ไม่ใช่1กรัมนะฮะ1กรัมหรือแบบปลายนิ้วก็ได้เนาะเนี่ยครับให้ของเหลวเนี่ยผสมเข้ากันก่อนนะ
Okay.
จากนั้นแล้วเราจะใส่แป้งสาลีชนิดเบาเนี่ย400กรัม นะฮะ
แป้ง400 กรัมสาลีเบาน้ำ 850เกลือนิดหน่อยไข่
แป้ง 400กรัมแล้วก็ แป้งข้าวโพด50
แป้งข้าวโพด50
ใช่ฮะแค่นี้แหละแป้งเทมปุระเสร็จละ
ไข่ฟองเดียวเหรอ
ไข่ฟองเดียวพอเห็นไหมมันจะมีสีเหลืองๆอมเหลืองๆอ่อนๆใช่ไหมฮะแค่นั้นเองนะครับระหว่างนี้เราก็ เตาทอดเปิดไปเลยนะครับอุณหภูมิเนี่ยใช้ประมาณ 170-180 ถ้าใครมีที่วัดอุณหภูมินะครับแต่ถ้าใครไม่มีที่วัดอุณหภูมิซึ่งบ้านนี้ไม่มีแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะสอนวิธีการเช็ค
เอาอุณหภูมิความร้อนในตัวเรานี่นะลูกร้อนขนาดไหนใส่ลงไปในนี้เลย
ไม่ได้แม่คืออันนี้คือพอเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับด้วยวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะต้องค่อนข้างที่จะเป๊ะแล้วก็จะมีกรรมวิธีที่เหมาะสม
ไม่ได้ อ๋อมันต้องเป๊ะใช่ไหม
balance ของตัวอาหารนี่ก็ต้องดีด้วย
อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้180อุณหภูมิถ้ามันเป็นเตาแบบนี้ทำไง
เดี๋ยวจะสอนเช็คอีกทีหนึ่งนะครับคือมา
อ๋อแล้วก็เอานิ้วจิ้ม
ลองดูแม่ <laughs> คือมากับข้าวกับตาเนี่ยนะครับถ้าเชฟบาสมาเมื่อไหร่เนี่ยทุกคนเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเทคนิคดีๆเนี่ยมีเยอะมากมายนะฮะ
โอ้ย ไม่น่าลูกมีแต่คนบอกเอามาทำไม
<laughs>
ฮะ
โอเคแป้งเนี่ยเราก็ตีให้เข้ากันนะครับก็ น้ำเนี่ยต้องเย็นนะครับหลักของเทมปุระเลยน้ำต้องเย็นจัดนะก็คือเมื่อกี้ผมใส่น้ำเย็นไปนะครับถ้า
Okay.
อ๋อ
ใครใส่น้ำเปล่าเนี่ยก็ผสมกับน้ำแข็งไปเลยง่ายๆนะครับตีให้ตัวแป้งเข้ากันนั่นเอง
ถ้าจะทำน้อยกว่านี้เราก็ลดลงไปใช่ไหม
ครึ่งหนึ่งใช่
ลดลงครึ่งหนึ่ง
แต่นี่สุดคือไข่แดงหนึ่งฟองไงก็เลยไม่ได้ลดอะไรมากมายนะครับ
อ๋อ
โอเค เราก็คนเข้ากันเสร็จแล้วใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยอุ๊ยพอคนเสร็จกุ้งก็เสร็จพอดีนะครับแม่เหมือนจับวางนะฮะเป๊ะเป๊ะเลย
มันจากว่า กุ้งมันเพิ่มมา
นะ กุ้งเพิ่มมาอีกแล้วอ่ะ <laughs> โอเคไม่เป็นไร
คิดถึงลูกชายเลยต้องแอบไปเอากุ้งมาอีกสัก
นะ
2-3 ตัวรู้กันใช่ไหม
กุ้ง ดูนะครับไซส์อย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องเอาเส้นดำออกใช่ไหมครับเพราะว่าเส้นดำเนี่ยถือว่าเป็นอะไรนะ
ขี้มัน
ขี้มันนะครับเราไม่กินขี้เนาะ
คนญี่ปุ่นเรียกว่าไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ขี้ค่ะ
<laughs> ขี้ขา โอเคก็เอาเนี่ยครับเอาขี้เขาออกนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะบางช่วงท้องนะฮะเนี่ย
เพื่ออะไรจ๊ะ
กรีดบางๆ ทำให้ตัวกุ้งเนี่ยตรง
ตรงโอ้โห
เนี่ยเห็นไหม
ลูกเห็นไหมแม่มีคนนี้มาไม่ผิดหวังหรอกเทคนิคเขาเยอะเพราะว่าเขาจบเทคนิคโพธาราม
แล้ว <laughs> จบนวด <laughs> โอเคจากนั้นเราก็บีบให้กุ้งเนี่ยแบนเห็นไหมเป็นทรงอย่างนี้เลย
ไม่เรื่อง โอ้ ฉันจะบอกลูกชายฉันลูกชายฉันจะได้ไปแข่งในรายการ
นี่แค่นี้ นะฮะ
แม่รู้แล้ว อันนี้เทคนิคดีๆนะสำหรับใครที่หลังค่อม ถ้าอยากจะยืนตรง หนูทำอย่างนี้เลยนะ เอามีดกรีดท้อง อะไรเนี่ย เดี๋ยวบอกลูกชายลูกชายชอบเดินหลังอย่างเงี้ย เอามีดกรีดท้องน้องตังกว่า
ไม่ได้
อ๋อผ่าหลังนิดเดียวไม่ต้องผ่าลึก
ผ่าหลังนิดเดียวใช่ ได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ผมก็จะเอากุ้งอ่ะไปคลุกแป้งแห้งก็คือแป้งเบาเหมือนเดิมนะครับลงไปเลย
ไหนไหนไหนรอด้วย
ลงไปเลยเนี่ยคลุกแป้งแห้งอีกทีหนึ่ง
อันเมื่อกี้เหรออันเดียวกันใช่ไหม
อันเดียวกันอันเดียวกัน
แม่เพิ่งรู้ถ้าแม่ก็จับ
แล้วก็เคาะแป้ง
ทอดกรอบอ่ะ
ไม่ให้มันหนา นะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ
เห็นแล้ว
โอเคโอเค <laughs> เห็นแล้ว
เขาไปอยู่ญี่ปุ่นมาตั้งนานกะหวังจะมีแฟนญี่ปุ่นไงไม่ได้อะไรได้เทมปุระกลับมา
แล้วได้ไหม <laughs> โอเคก็เราเคาะแป้งในลักษณะนี้ใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าผมจะสอนทำ ดูน้ำมันใช่ไหม เราก็จุ่มลงไปอันเนี้ยเห็นไหม
นั่น
ดูน้ำมันที่ขึ้นนะฮะ
มือปะเขาเลอะน้ำเขาเลอะน้ำ
เนี่ยนะครับน้ำมันฟูขึ้นอย่างเงี้ยครับก็จะใช้ค่อนข้างจะได้แล้วและเนี้ยล้างมือสะอาดก่อนนะเพราะว่า
ต้องเอาคบกันมาเพิ่งมีสาระกันระยะเนี้ย
<laughs> อ่ะโอเคอันนี้ต้องไวหน่อยนะฮะ
สองอย่าง
ให้มันเป็นเกล็ดใช่ไหมผมจะทำให้รู้สึกว่าเป็นแพเลยฮะแพเหมือนแพกาญจนบุรีอะไรอย่างเงี้ยนะ
จ้าจ้าจ้าอันนี้เขาก็ยังมีอยู่นะเขาเรียกแพแม่น้ำน้อยลูก
แพแม่น้ำน้อยนะฮะ
ไปได้นะอยู่ไซโยกใหญ่ก่อนถึง
นี่นะครับเราให้ตัวเทมปุระเป็นแพคืออันนี้คือสูตรพิเศษนะผมบอกให้คนอื่นไปกินอาจจะไม่ได้จะขนาดนี้นะเพราะว่า
อ๋อ อุ้ย ว้าเสียดายลูกชาย
เฉพาะกับข้าวกับตาเท่านั้นนะครับ
จ้ะเห็นไหมไม่ผิดหวังจริงๆฉันบอกแล้วฉันคบแต่คนดีๆมีความรู้
<laughs> อะไรที่อวยไม่ผิดหวังทุกอย่าง <laughs> โอเคจากนั้นเราก็เอากุ้งเนี่ยครับที่
โอ้โอ้โอ้ ไม่น่าเชื่อนะว่าบาสทำได้ฮะ
อย่างเงี้ย เราก็เอาคลุกแป้งที่เราผสมเทมปุระเนี่ยวางให้ไหม
โอ
คือร้านเทมปุระบางร้านเขาก็คือจะใช้แป้งคลุกแล้วก็ปล่อยลงไปเลยแต่สูตรของเราเนี่ยคือสูตรทำลักษณะนี้เท่านั้น
้ โอ้โหลูกหนูนะหนูโคตรโชคดีเลยไม่ต้องไปเรียนที่ไหนดูกับข้าวกับตาดูแม่กับเชฟบาสหนูได้อะไรเยอะแยะมากมายเห็นไหมธรรมดาซะที่ไหนเขาไม่ได้สอนใครง่ายๆนะ
นะฮะ <laughs> ใช่ถ้าเงินไม่มากพอนะฮะ
จ้ะมาเนี่ยให้เขา40,000เขายังไม่เอาเลย นี่เขาขอแค่ข้าวกะเพราจานเดียวโอ้กินอะไรโอ้เท่ว่ะ
อันนี้เรา ก็จะแซะให้มันแบบเขาเรียกว่าพลิกได้นะครับ
อ๋อที่ว่าต้องเอากระทะแบบนี้เพื่อให้มันเป็นทรง
ถูกนะฮะ
โอ้ข่อยสิบะฮู
นะฮะอย่างเงี้ยนะครับจากนั้นเราก็พลิกด้านแล้ว กุ้งเนี่ยเริ่มเกาะแล้วใช่ไหมฮะเราก็พลิกด้านกดเอาเบาๆนะครับเนี่ย
เออไม่น่าเชื่อเลยอะ
ให้อีกด้านหนึ่งเขาสุกเห็นไหมมันก็ได้เป็นแบบชิ้น
เลิศแม่บอกแล้วว่าเลิศไม่ผิดหวังจริงๆเลย
ๆเมื่อกี้ยังไล่กลับอยู่เลยนะ
เออไม่ควรเลย
<laughs> โอเคเนี่ยครับแป้งก็จะเกาะนะฮะสวยงามเห็นไหม
นี่ ถ้าว่างแล้วเป็น
ยังไม่ค่อย
อ๋อ ห้ามคนเห็นไหมถ้าแม่ไม่คนหนูก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าไม่ให้คน
กับตัวกุ้งนิดเดียวพอแล้วก็เอาขึ้นมาไอตัวประคองเมื่อกี้อยู่ไหน
อ๋อกับตัวกุ้ง อันนี้แม่พูดจริงๆนะเมนูเนี้ยแม่ทำไม่เป็นจริงๆสำหรับแม่แล้วกุ้งซุปแป้งทอดแล้วก็คลุกกับไอ้อะไรนะ โอ่งขนมปังอ่ะ
เกล็ดขนมปัง
เออเลิศ
เห็นไหมเห็นไหม
สงสัยมานานแล้วว่าไอ้ฟูๆเนี่ย
ฟูฟูฟู
โอ้ยลูกฉันลูกฉันลูกฉัน
เมื่อกี้ยังไม่เรียกลูกอยู่เลยนะพอทำเสร็จแล้วจะเรียกลูกแล้ว
เออทำเสร็จลูกๆจ้ะ เห็นไหมบอกแล้วใครๆที่ถามว่าบาสเป็นใครอ่ะลูกแม่เองลูกแม่คลอดมากับมือเฮ้ย คลอดมากับมือ ทำยังไง อะไรของเจ๊ก็ เละเทะแล้วเละแล้วเละแล้วโอ๊ยทำไมของแม่มันไม่ไปเกาหลีแล้วตอนเนี้ยโอ้แม่รู้แล้วแม่ทำอย่างนี้ดีกว่าตะบัดตะบัดตะบัดโอ้ยเห็นไหมอาจจะไม่สวยเหมือนบาสแต่แม่ก็ไม่ธรรมดานะโอ้โหเอ้ยตรงกลางมีไหมนะเอานี่วางเลยนะ ทำไมสิไม่เหมือนบาสอุ้ยจม
อ่ะเห็นไหมจม
มันไม่ฟู บาสแกล้งแน่ๆเลยอ่ะนี่ทำไมแม่ไม่เป็นเหมือนเขาไม่รู้ของแม่จมเพราะว่าอะไรบาสบอกผู้ชมเลย
โอเคไว้เราใส่อ่ะใส่เอาแป้งมาใกล้ๆแล้วก็ปล่อยตรงกลางให้มันฟูปุ้งปุ้งปุ้งเด้งให้เร็วที่สุด
อ๋อ
อันเนี้ย
ถ้าแม่ไม่ทำผิดหนูก็ไม่รู้ว่าถูกคือยังไงเห็นไหมแม่ก็เลยแกล้งทำผิดไปอย่างนั้นละลูกให้เห็นความแตกต่างว่าการที่เราทำไม่เป็นจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าทำเป็นต้องเป็นแบบบาสเมื่อกี้บาสเขาทำมันจะไม่เป็นอย่างนี้อันนี้แม่กระเด็นไปถึงกล้องเลยลูก
ใช่ ไม่มีสะบัดนะครับเวลาปล่อยปล่อยตรงกลางเลยฟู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 
เอออย่างนี้คือเทคนิคอย่างนี้
เพราะการปล่อยสะบัดหรือการกระจายเนี่ยทำให้แป้งขอบหนาเวลาที่เราปล่อยแป้งลงไปตรงกลางน้ำมันใช่ไหมครับไฟที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะดันตัวแป้งลอยและตัวแป้งอ่ะที่มันโดนอากาศที่ดันขึ้นเนี่ยมันกระจายออกข้างเองโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องเหวี่ยงเลยครับอันนี้คือแป้งใช้ไม่ได้แล้วเห็นไหม
เห็นไหม เราไปดูในนี้เลยลูกเราดูตรงนี้
อ่ะ เราข้ามตรงนี้ไปนะครับจากนั้นเราจะมาทำตัวน้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มเนี่ยบอกเลยง่ายมาก5อย่างเช่นเดียวกันนะครับมีน้ำ500 กรัมมีโชยุ100 กรัมมิริน100 กรัมน้ำตาลทราย45 กรัมเท่านั้นนะครับแล้วก็ปลาโอแห้งน้ำ500นะครับ โช
500 บาทเหรอ
500 กรัมโชยุ100
500 บาท
กรัมนะครับ
โชยุนี่คืออะไรอ่ะ
โชยุคือซีอิ๊วญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็มิรินนะครับ100 กรัมนะครับ
มิรินคือ
มิรินคือ มันเป็นเหล้าปรุงรสของญี่ปุ่นนะฮะ
อ๋อนึกว่ามิรินจินดาเหล้าหวาน
เหล้าหวานนะฮะ น้ำตาลทรายนะ45 กรัมนะฮะ แล้วก็ต้มให้เดือดนะครับแล้วก็ค่อยใส่ปลาโอแห้งแค่นี้นะฮะ5อย่าง
Okay. แม่ตักเทมปุระของแม่ก่อน
หลังจากที่เดือดแล้วใช่ไหมครับตอนนี้นะเราจะใส่ปลาโอแห้ง
โอ้หอมหอม หอมอะไรญี่ปุ่นนี่แหละเนาะ
ใช่ซีอิ๊วญี่ปุ่นปลาโอแห้งนะครับ
มีขายทั่วไปเขาบอกแล้วปลาช่อนแห้งได้ไหมไม่ได้
จะทำไม่ได้เรานี่จะเน้นตลกอย่างเดียวเลยนะผมว่าจะเคี่ยวทิ้งไว้สักประมาณแค่นาที2นาทีเท่านี้นะเอาแค่กลิ่นเนาะเอา หาช้อนมาชิมหน่อยสิ เอาเราชิมหน่อยนึงนะฮะ โออิชิ
ต้องกองด้วยเหรอ
ต้องกรองเราจะไม่เสิร์ฟตัวปลาโอแห้งนะครับ แล้วก็เทมปุระนะจำไว้นะครับทุกคนซอสต้องเสิร์ฟซอสร้อนนะไม่ได้เสิร์ฟซอสเย็นอย่าเข้าใจผิดนะ
ได้นะ เรากินยังไงปะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้ดูแล้วเนี่ยใส่เราจะเทใส่ถ้วยนี้ อย่างนี้นะครับเวลากินเทมปุระที่ถูกต้อง
ซดเข้าไปเลยลูกเอ้ย
จะต้องมีหัวไชเท้าขูดนะครับใส่ลงไปแล้วก็ขิงขูดแต่ขิงเนี่ยผมใช้แค่ครึ่งเดียวก็พอเอาแค่กินนะฮะตะเกียบอยู่ไหนเอ่ยแล้วก็เนี่ยเราก็จะบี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 อย่างนี้นี่นะครับเสร็จแล้วซอสเทมปุระง่ายๆ
แม่เห็นหน้าตาอย่างนี้แล้วแม่ชอบกินแล้วบาสทำให้ดูเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงบ้าง
อร่อยกว่าหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ
อร่อยกว่าเกลียบแม่ก็ใช้ไม่เป็น
โอเคจุ่มต้องจุ่มให้ชุ่มเลย
ลงไปเลย แล้วอ้าปากไปถึงไหนเนี่ย
ใช่ชุ่มชุ่มไม่ชุ่มเลยอย่างนั้นแหละแล้วชิมกินอย่างนั้นเลยแม่เอาขึ้นมาแล้วกินทันทีไม่งั้นแป้งไม่กรอบโอ้ยคีบจะเกียบบ้านนอกมากเลยครับ
โอ๊ย แม่ทำไม่เป็นนะลูกแม่คีบตะเกียบไม่ได้
เอาเร็วๆเร็วๆจะไม่อร่อยแล้ว เอา
อ่ะ
เร็วเร็วเร็วแป้งใหญ่กรอบแล้วเร็วเร็วเร็ว
โอ๊ย
เดี๋ยว เอาโอ้โห กุ้งหาง เป็นไงเป็นไง ดีไหม อร่อยไหม
เลิศมาก
มันจะกรอบนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้แม่จุ่มนานไปความกรอบก็อาจจะน้อยลงไปนะครับแต่เวลาทานเนี่ยคือจุ่มเสร็จปุ๊บยกเข้ามาซอยเลยนะ แป้งก็จะมีความกรอบและมีความฉ่ำของซอสนะครับสำคัญคือตัวซอสเนี่ยจะมีรสชาติที่มีความหวานมีความเค็มกำลังดีและมีความหอมของปลาโอแห้งอัตราส่วนไม่มีกั๊กเลยนะเมื่อกี้เนี่ยบอกเป๊ะทุกอย่างเลย
หอมด้วย เฮ้ยบอกเลยว่าอร่อยมาก
เนาะแต่สำคัญคือวิธีทอดเมื่อกี้เห็นการผิดพลาดของการทอดของแม่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าไม่ต้องทำตามนะครับตัวอย่างที่ดีมีดูที่บาสนะฮะไม่ต้องดูที่แม่เมื่อกี้นี้นะครับ
ทำอร่อยอย่างเงี้ยทุกวันนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหน
ตอนนี้บาสกำลังเปิดร้านอาหารนะครับมีอยู่3ร้านด้วยกันนะครับถ้าเส้นราชพฤกษ์เนี่ยใกล้ๆแม่ก็จะชื่อว่าโคบิสโตรเป็นสเต็กสไตล์ยุโรปนะครับเป็นอาหารยุโรปนะครับอยู่ในเมืองนะครับใกล้ๆกับสยามก็มีราชเทวีนะครับมีอยู่2ร้านด้วยกันนะครับชื่อว่า
ไม่อะไรอยู่
Hungry Nerd แล้วก็เซชินอิซากายะนะครับแล้วก็เร็วๆนี้กำลังจะเปิดร้านดื่มๆเมาๆหน่อยนึงก็ชื่อว่า Chilling นะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ราชเทวีได้ก็ไปเจอกันได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะวนเวียนอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็จะมาบ้านที่ศาลบ่อยหน่อย
โอ้โห บ้านอีสานนะมา
มากินข้าวฟรีนะ
เอ้ย
<laughs> นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับกับข้าวกับตานะครับฝากร้านยี่สานแล้วก็ร้านของบาสด้วยนะครับถ้าชอบนะครับกดไลค์ใช่ถูกแชร์แล้วก็อย่าลืม
จ้าอย่าลืมนะ กดแชร์
Subscribe นี่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้แม่มีกำลังใจในการทำรายการนี้ต่อไปนะครับผม
จ้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย